สวัสดีค่ะ งานวิจัยนี้จัดทำขึ้นเพื่อศึกษาแนวทางการกำหนดนโยบายการขนส่งในยุคหลังโควิด สิบเก้า ในมุมมองของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลายฝ่ายในประเทศไทย งานศึกษานี้เป็นงานวิจัยพิเศษเพื่อรับมือกับโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่ได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายการพัฒนาการศึกษาด้านวิศวกรรมศาสตร์ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภายใต้เครือข่ายมหาวิทยาลัยอาเซียน หรือ AUN SEEDNET ที่ดำเนินการโดยสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในความร่วมมือของ Tokyo Institute of Technology De La Salle University และ Institute of Technology of Cambodia
จุดประสงค์ของงานวิจัยนี้ เพื่อศึกษานโยบายที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งที่สามารถนำมาใช้ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองศูนย์หนึ่งเก้า หรือ โควิด สิบเก้า โดยการจัดทำแบบสอบถามออนไลน์ เพื่อนำความคิดเห็นในมุมมองของท่านมาพัฒนาเป็นข้อเสนอแนะสำหรับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการรับมือกับโรคระบาดที่อาจเกิดขึ้นได้อีกในอนาคต เราขอรบกวนเวลาอันมีค่าของท่านเพื่อตอบคำถามในแบบสอบถามออนไลน์นี้ โดยที่คำตอบของท่านจะไม่ถูกเปิดเผยเป็นรายบุคคล และไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นคำตอบของท่านใดท่านหนึ่ง ผลการวิเคราะห์จะนำเสนอเป็นภาพรวมเท่านั้นค่ะ
สืบเนื่องจากในขณะนี้ประเทศไทยรวมถึงประเทศอื่นๆทั่วโลกกำลังเผชิญวิกฤตโรคระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องมีมาตรการรับมือที่มีประสิทธิภาพในภาคส่วนต่างๆ รวมทั้งภาคขนส่ง เพื่อยับยั้งการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และเพื่อรับมือกับการระบาดของโรคอื่นๆในอนาคต งานวิจัยนี้ได้แบ่งประเภทของนโยบายการขนส่งที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางเป็น สาม กลุ่มดังนี้ กลุ่มนโยบายลดเลี่ยงหรือ Avoid กลุ่มนโยบายเปลี่ยนหรือ Shift และกลุ่มนโยบายปรับปรุงหรือ Improve งานวิจัยนี้มีสมมุติฐานที่ว่า มาตรการการรับมือที่เหมาะสมนั้น อาจมีความแตกต่างกันตามแต่ละช่วงเวลาของการระบาดทั่วโลก จึงใช้ช่วงเวลาการระบาดตามเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลก โดยระยะ A เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีการแพร่ระบาดจากคนสู่คน ระยะ B เริ่มมีการแพร่ระบาดจากคนสู่คน ระยะ C ผู้ติดเชื้อรายวันมีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นเป็นจำนวนมาก และระยะ D จำนวนของผู้ติดเชื้อรายวันมีแนวโน้มลดลงและสามารถควบคุมได้
นโยบายทั้งสามกลุ่มนี้จะถูกพิจารณาภายใต้ระยะการระบาดต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ในหัวข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ของนโยบายกลุ่มลดเลี่ยงหรือ Avoid คำถามแรกของนโยบายที่หนึ่ง ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับนโยบายงดการให้บริการขนส่งสาธารณะบางช่วงเวลาหรือพื้นที่ ในระยะ A หากท่านรู้สึกไม่เห็นด้วยกับนโยบายดังกล่าว โปรดเลือกตัวเลือกแรกสุดทางซ้าย ในระยะ B หากท่านรู้สึกเห็นด้วยกับนโยบายดังกล่าว โปรดเลือกตัวเลือกสุดท้ายทางขวา ในระยะ C หากท่านรู้สึกค่อนข้างเห็นด้วยกับนโยบายดังกล่าว โปรดเลือกตัวเลือกรองสุดท้ายทางขวา และในระยะ D หากท่านรู้สึกเป็นกลางกับนโยบายดังกล่าว โปรดเลือกตัวเลือกที่อยู่ตรงกลางค่ะ คำถามที่สอง ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับนโยบายดังกล่าว จะมีข้อความอยู่ทางด้านซ้ายของแบบสอบถาม โปรดอ่านข้อความและเลือกคำตอบตามระดับความคิดเห็นของท่านที่มีต่อแต่ละข้อความ ตัวอย่างเช่น ฉันคิดว่ามันเป็นนโยบายที่มีประสิทธิภาพในการควบคุมและจำกัดการเดินทางของประชาชน หากท่านเห็นด้วยกับข้อความดังกล่าว โปรดเลือกวงกลมก่อนสุดท้ายทางขวามือ ฉันคิดว่ามันยุติธรรมสำหรับทุกคน หากท่านไม่เห็นด้วยกับข้อความดังกล่าว โปรดเลือกตัวเลือกที่สองทางซ้ายมือ ฉันคิดว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถดำเนินการตามนโยบายนี้ได้ดี หากท่านเห็นด้วยอย่างมากกับข้อความดังกล่าว โปรดเลือกตัวเลือกทางขวาสุด ฉันคิดว่ามันเป็นนโยบายที่ยอมรับได้ หากท่านรู้สึกเฉยๆกับข้อความดังกล่าว โปรดเลือกตัวเลือกที่อยู่ตรงกลางค่ะ แบบสอบถามส่วนที่สี่ มุมมองส่วนบุคคลต่อแหล่งข้อมูล ความเสี่ยง และเศรษฐกิจ ส่วนนี้มี ห้า ตัวเลือก โปรดอ่านข้อความทางซ้ายมือและเลือกคำตอบที่ตรงกับความคิดเห็นของท่านมากที่สุด สุดท้าย แบบสอบถามส่วนที่ห้า ข้อมูลส่วนบุคคล โปรดตอบคำถามที่กำหนดให้ค่ะ
สุดท้ายนี้ ขอบพระคุณที่ท่านสละเวลาอันมีค่าเพื่อตอบคำถามในแบบสอบถามออนไลน์ชุดนี้ หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อได้ที่อีเมล sprac dot aun at gmail dot com หรือ Facebook Page SPRAC Transport Policy Research ค่ะ